นะคะ ตรงเนี้ยไม่เสียงเพลงกับเสียงไมค์ไปพร้อมกันเลยนะคะ เช็ค1 2 3แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรากดตรงนี้ปุ๊บ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3เนี่ยพี่เสียงแมสเสียงมันหายไปนะคะ
โอ้โหตอนมันจมลึกลงไปนะ
ใช่ไหมคะ
เหมือนดูหนังเลยเนาะ ลำโพง 7 Eye นี่ลำโพง Monster ปีศาจ7ตานะฮะ ไอตัวนี้ว่าเสียงดีแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้นี่เสียงดีเสียงใส เสียงชัดแล้วก็เสียงทุ้มนี่โอเคแน่น
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูตัวนี้
ตัวนี้เป็นกลางแจ้ง
ตัวนี้คือแน่นเลย
นั่นเลยค่ะ
หนักแน่นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
นี่คือกลางแจ้ง
คือด้วยเหตุที่มันเป็นอันนี้ลำโพง
ดอก 18ไง
18 นิ้ว
ดอก 18 นิ้วเนี่ย ดอก 18 มันมีความเป็นเสียงเบสมากกว่าดอก 10 นิ้วอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่แคบ อันนี้ดีกว่า
อันนี้พูดข้อดีของมันคือตรงเนี้ยถ้าอยู่ในที่แคบๆดีกว่า
ค่ะ อันนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย
หมายถึงมันชัดกว่า
ใช่ เอางี้นะพี่ ตัวเนี้ยคือแนวสายตืด ตูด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 ตึ้งตึ้งเลยนะคะสาวแดน
ตึ มๆเลย อยู่กลางแจ้งบนรถกระบะวิ่ง
อันเนี้ยเลย อันนี้แนวคาราโอเกะ
ฮะ
เสียงโอเคโอเค
ในบ้านหรือจัดงานหน้าบ้าน
ได้
ในบริเวณบ้าน
ได้ แต่ตัวนี้เป็นแนวสายตืด
กลางแจ้งกลางสนามเลย
ได้เลย นะคะ ดังมาก พี่เชื่อไหมว่ามันดังไปถึงแบบ
ฮะ
ห่างไกลมากเลยธนาคารอยู่ชั้น4เลยนะพี่ไกลเลยนะ มันดังไปถึงเขาอ่ะนี่ นะคะตัวนี้
นี่นะฮะ
ก็คือไม่ได้ต่างอะไรตัวนี้เลย ต่างแค่ดอก 18 นิ้ว อันนี้ M18 ปะทะ Monster 7ตานะคะ
อันนี้ M18 นะ
M18
มีลำโพง18ตัว
18 นิ้ว 1 ดอก
อ๋อไม่ใช่อันนู้น Monster 7ตามีลำโพง7ตัว
ใช่
อันนี้ M18 18 ตัว
4 ดอก 4 อัน
4 ดอก10 M18 หมายถึงว่ามี18นิ้วว่างั้นเถอะ
18 นิ้ว 1 ดอก
นี่นะฮะ โอ้โหนี่ไหน18นิ้วขนาดไหน
อย่างนี้กลมอย่างนี้เลยค่ะเท่านี้นะใช่ค่ะ
กลมงั้นเลย 1 ดอกอ่ะ
แล้วก็ 8 นิ้ว 1 ดอก
8นิ้วครับ1ดอก
แล้วก็ 3 นิ้วอีก 2 ดอก
3นิ้ว2ดอกรวมเป็นเท่าไหร่ละ งงละ 4โอเค
4 ดอก ทุกอย่างเหมือนกัน เปลี่ยนแค่ดอก แค่ดอกอ่ะมันทำให้เสียงเปลี่ยน
ฮะ
นะคะ ตัวนี้มันจะเน้นแนวใส่ตืด
แล้วรูปทรงเนี่ยจะเป็นลักษณะ
แนวโพเดียมแนวโพเดียมยืนประชุม
แนวโพเดียมด้วย นี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะฮะนี่
ยืนประชุม ไมลอยดีๆ
ไมลอยนี้จะเป็น คุณภาพใกล้เคียงกันไหมฮะใกล้เคียงกันโอเค
ใกล้เคียงกัน
ก็คือว่าถ้าจริงๆคู่เท่าไหร่นะ
3,900
เฉพาะไมค์นะ
ใช่
โอ้นี่พูดขนาดนี้ออกไปเลยนะยังออกนี่นะฮะ
ใช่เนี่ยหนูยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ เช็คเช็ค เอาแอคโรลงนิดนึงนะคะ โลโล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบนะคะ ตัวเนี้ยฟังตรงเนี้ยอย่างเงี้ย พอไปไกลๆเนี่ยมันกระจายกว้างเลยนะคะ เช็ค one check two ทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ ระบบทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แผงตรงเนี้ย แผงเดียวกันเลย
แผงเดียวกับรุ่นนี้
เหมือนกันเลย
นี่นะฮะรุ่นเดียวกันนะฮะเพียงแต่มันอันนี้แนวตั้ง
เหมือนกันเลย ใช่
อันนี้มาใส่เป็นแนวนอน
ใช่ อันนี้เหมือนแนวว่าคนชอบแต่งเสียงอะแต่งปรับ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  นะคะพ่นสีเหมือนกันไม้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่แค่แตกต่างแค่ดอก 10 นิ้ว 4 ดอกกับดอก 18 นิ้ว 1 ดอก power อ้อหนูลืมบอกเห็นไหม750
18 นิ้วเนาะ
วัตต์
750 วัตต์อัน่นี้คือ750
ใช
วัตต์
750 วัตต์ปะทะ
อันนี้
750 วัตต์
750 วัตต์ต่างกันแค่ดอก
ค่ะ ต่างกันแค่ดอก
โอเค นะฮะ
switching เหมือนกัน switching เหมือนกันไมค์เหมือนกัน
เหมือนกัน
กีตาร์เหมือนกัน ปรับไมค์ volume ไมค์เบส ไมค์แหลม delay echo เหมือนกัน เบสเสียง แหลมเสียง MIDI แล้วก็ volume เหมือนกัน ตัดเสียงเพลงเป็นเสียงกลาง ตัดเสียงกลางคนร้องออกเหมือนกัน ไมค์ตัดเสียงเหมือนกัน เพลงวนไปเพลงเดียวเหมือนกัน เดินหน้าถอยหลัง stop play โหมดเหมือนกันเนี่ย โหมดบลูทูธ
ต่างกันที่นี่ไมค์มีที่เสียบ
ไมค์หน่อยนึงใช่ ที่วางไมค์
อันนี้ไม่มีที่เสียบ
ไม่ม
อีันนี้มีที่เสียบดูดีเลยนะฮะ
เหมือนกัน แล้วก็มีที่เกี่ยว
อ๋อมีที่เกี่ยวเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็คือเอากล่องไมค์เนี่ยเนาะ
ใช่เกี่ยวตรงนี้เลย
มาเสียบไว้ตรงนี้
อุปกรณ์ใส่ไว้ในนี้เลยนะคะ
โอเคแล้วลากไปได้เลยมีลูกล้อ
ลากเหมือนกัน ล้อลากไปไหนมาไหนได้เหมือนกัน
ฮะ
นะคะ
นี่นะฮะ
คือเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรแตกต่างแตกต่างแค่ดอกหน่อยเดียว
เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันเลยเนาะ
แต่ฟังเสียงนะคะพอเปลี่ยนดอกแล้ว
เพลงแรกนะฮะเนี่ย จะได้เบสลึกๆเพลงนี้เลยนะฮะ
นี่เหรอคะ
เพลงนี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะลองฟังเพลงเบสลึกๆ เชิญนะครับ โอ้โหตอนมันจมลึกลงไปนะ
ใช่ไหมคะ
เหมือนดูหนังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนยืนอยู่ตรงนี้แล้วดูแล้วเหมือนมันเหมือนโพเดียมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นดีเจเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือตัวเนี้ยเมื่อกี้ลูกค้าไปละ
นี่นะฮะ
ตัวเนี้ยมันสามารถ ประชุมได้ไงคะพี่ขาหรือพี่เอาที่ตั้งไมค์วางเนี่ยเรายื่นไมค์ตรงนี้เราประชุมได้เลยเหมือนเราเป็น
เออ ใช่ใช่
แบบเราประชุมอะแล้วเสียงมันจะออกแนวกว้างนะคะ15 นิ้วนะแนวกว้างเลย เพราะฉะนั้นกระจายแบบ มีลูกค้าซื้อเข้าไปอยู่ในห้องประชุมบอกว่าชัดเจนมาก
ห้องประชุมใหญ่ๆเนาะ
เน้นพูดอะใช่
พูดเนาะ โอเคเลยนะฮะเสี
ชัดเจนมาก แล้วเขาก็ยืนแบบประชุมอยู่ตรงนี้เลย
ยงดีมาก
แล้วก็เวลาออกกลางแจ้งก็ลากไปเลย ลาก
ใช่ลูกค้าไหมเนี่ยอ่า <laughs> อ่า
<laughs> ลองดูได้ค่ะ
ฮะ
นะคะ ตัวเนี้ยเราสามารถยืนเป็นโพเดียมออกไปนอกกลางแจ้งไปประชุมอะไรพวกเนี้ยทุกอย่างได้หมดเลย ในบ้านได้ ใน ข้างนอกกลางแจ้งได้หมดเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเพลงแล้วตัดไมค์ตัดอะไรกันไปเนาะ นี่นะ ได้ดูกันไปด้วยกันนะ โอเคไปเลย
สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ เช็ค1 2 3นะคะ เช็ค one check two ทดสอบ
ไอ ไอเมื่อกี้จะเป็นโหมดแบบตัดเสียงดนตรีใช่ไหมฮะก็คือ
คะ อันนี้ตัดไมค์ค่ะ
ตัดไมค์
ตัดไมค์คือเวลาพูดปุ๊บเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่
ก็คือเสียงดนตรีจะเบาลง
ใช่ค่ะ
นะฮะที่เมื่อกี้ไม่เข้าใจไม่เมื่อกี้ไม่ได้หรี่เสียงเนาะ
ไม่ได้หรี่เสียง
ลองดูนะฮะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ
สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะไวมันไวมากนะคะ ทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบ
นี่นะฮะ ตอนเราพูดเสียงดนตรีตอนมีสัญญาณเข้าไมค์
ใช่
เสียงดนตรีจะเบาลงทันที
มันไวมากพอเสียงเข้ามาปุ๊บมันจะตัด
นะฮะ
แต่ตรงเนี้ยด้วยเพลงของพี่อ่ะมันไม่มีเนื้อกลางไง
ฮะ ใช่ใช่
มัน ไม่จะตัดยังไง
คราวนี้ลองแบบ
ลองนะลองนะ
ว่าดนตรีกับไมค์ไปด้วยกันโหมดคาราโอเกะใช่ไหมฮะที่เมื่อกี้พูด
อ๋อ
ก็คือดังเท่ากันเลยนะฮะดนตรีจะไม่เบาเนาะ
ไม่ลง ไม่เบาไม่เบา
ลองดูนะฮะ
สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้คือรู้เมื่อกี้เราไม่ได้กดตรงนี้ไง
ฮะ
นะคะ ทดสอบทดสอบนะคะ ตรงเนี้ยไม่เสียงเพลงกับเสียงไมค์ไปพร้อมกันเลยนะคะ เช็ค1 2 3แต่ถ้าเกิดเมื่อเรากดตรงนี้ปุ๊บ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3เนี่ยพี่เสียงแม้เสียงมันหายไปนะคะ
ตอนหยุดพูดเสียงก็มาเลยเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันไวมากนะตอนเราเนี่ยไว
ไว้ มันไวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหยุดพูดเนี่ยเราอาจจะต้องเอาแบบเอาไมค์ออกหน่อยไม่ให้มันเสียงแม้แต่เสียงมันก็ตัดได้นะคะพี่
ใช่ เอาไมค์ออกห่างๆ เพราะบางทีเราพูดมันก็ยังเข้าอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ไวมากนะฮะ อยู่ห่างๆห่างอะไรห่างปาก
ห่างปากหน่อยค่ะ
มันยังเข้าเลยเนาะ
ได้
นี่นะฮะ แต่เดี๋ยวเราลองขอฟังเพลงนี้เต็มๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงเพลงนี้เนาะ
เพลงไหนคะ
เพลงนี้แหละเอาชัดๆเลยนะฮะสักเพลงหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวผมเดินไปยืนตรงนู้นนะ แอบอยู่ห่างๆ หากนะฮะ ฟังทุกมุมเลยนะฮะให้ฟังแบบ ทุกมุมเลยนะฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่ จะลองฟังมุมนี้ดูนะฮะ นี่นะฮะอันนี้มาฟังเฉียงๆทางมุมนี้นะฮะ ชัดเจนนะฮะ นี้อยู่ทางข้างของลำโพงนะฮะยังได้ยิน หลังเสานะฮะหลังเสา อันนี้อยู่หลังเสา <laughs> นี่ฮะ นี่อยู่ข้างหน้านะฮะข้างหน้าจะได้ยินชัด เมื่อกี้ลองเดินไปหลายๆมุมนะฮะได้ยินโอ้โหได้ยินทั่วเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าข้างหน้าโอเคข้างหน้าชัดกว่าแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าไปทางนู้นก็ได้ยินนะได้ยินทั่วทุกมุมเลยนะฮะ อันนี้อ๋อเลยราคาเท่าไหร่ครับลืมถามราคา
15,900
115,900
เหมือนกันส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีด้วย
ค่ะตัวนี้จะถูกกว่าตัวนี้1,000
159,000 ถูกกว่า1,000
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่อันนี้ถูกกว่าอีก1,000ผมนึกว่าจะสัก17,000
ใช่ค่ะ ไม่เราก็คือเราก็
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันไหนมันมาถูกกว่าเราก็ต้องถูกกว่า
ฮะ
อันนี้ด้วยอาจจะเนื้อไม้ตรงนี้มันหายไปหน่อยนึง
เอาใช่ตรงนี้แหว่งไปเนาะ
นะ แล้วการที่ 18 นิ้วต้นทุนของ 18 นิ้ว 1 ดอกกับ 10 นิ้ว 4 ดอก
4 ดอก
10 นิ้ว 4 ดอกอาจจะแพงกว่าหน่อยนึงแต่ประมาณนี้
มันมี 4ดอกเนาะ
นะคะ แต่อันเนี้ยยังแพ็คไม่เสร็จเลยนะเนี่ยส่งจริงๆนะเนี่ย
นี่นะฮะนี่ที่ส่งนะ
เต็มตัวแพ็คกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราก็แพ็คกล่องของก่อนส่งเนี่ยเราก็จะ
นะฮะ โอ้โห
test กันก่อน
ส่งก็เยอะลูกค้าก็เข้ามาเยอะ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เอาถามจริงๆเลย2ตัวนี้อันไหนขายดีกว่ากัน
พูดตรงๆนะ
พูดตรงๆ
พอเลยพี่
พอกันใช่ไหมมา100ก็หมด100
หมดแล้ว
ใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่ะตอนนี้สั่งไปแล้ว
สั่งแล้วเดี๋ยวกำลังมาอีกแล้วค่ะ
สั่งไป อีกนะฮะกำลังแต่ว่ามันสลับกันอ่ะ
ค่ะ ใช่พออันนี้เริ่มหมดอันนี้เริ่มมา
ค ราวที่แล้วเนี่ยผมมาถ่ายตัวนี้ตัวนี้หมด
ใช่
ผมก็เลยถ่ายได้ตัวเดียว
ใช่
เสร็จปุ๊บถ่ายตัวนี้ไปตัวนี้หมด
หมด
ตอนผมมาอีกทีเจอตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้หมด ก็เลยมาถ่ายตัวนี้ใช่ไหมฮะคราวนี้ตอนถ่ายตัวนี้ไปเนี่ยอีกประมาณ
ค่ะ
3-4 เดือนมาตัวนี้หมด
หมด
ตัวนี้มา
ใช่
แต่ว่าวันนี้โชคดีตรงที่อะไรรู้ไหมตรงที่เขาก่อนตรงนี้มาตรงนี้หมด
<laughs> มาพร้อมกัน
ไม่มีให้ลองเลย
ไม่มีเลย
แล้วมางวดที่แล้วตรงนี้มีอันนี้ไม่มีให้ลองเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช
งวดนี้เจอทั้ง2ตัว
่ ใช่
แต่เพียงแต่ว่าไอเนี้ยเหลือตัวเดียว
แต่ถ้าเกิดแต่อย่างที่บอกว่าคือความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันหนูต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าคะลูกค้าเน้นไปทำอะไร
ใช่ไหมฮะ ฮะ อืม
ถ้าเกิดลูกค้าเน้นคาราโอเกะอยู่ในพื้นที่แค่ไหนถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่บ้าน
ฮะ
หนูจะแนะนำตัวนี้
อันนี้เน้นสังสรรค์ในบ้านว่างั้นเถอะเปิดเอาทีวีมาดูต่อเป็น
ใช่สำหรับนี้หรือออกนอกบ้านได้
home theater ได้
แต่ ใช่แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ย
เน้นเต้นเลย
เน้นที่แบบว่าเขาชอบอยู่ในบ้านได้แต่เป็นแนวสายแบบ dance เลยแล้วก็ออกข้างนอกออกตุ๊บตุ๊บตุ๊บกลางแจ้งคือตัวนี้
ตัวนี้เลยโรงเรียนก็ได้วัดก็ได้ยิ่งดี
ค่ะ โอ้ชอบมากใช่
เนาะ
วัดชอบมากคือ
แต่ ถ้าในหอประชุมนี่สามารถได้ทั้ง2ตัวว่างั้นเถอะแล้วแต่ชอบเลยในหอประชุม
ใช่ใช่ได้หมด
เนาะเพราะหอประชุมมันกว้างยังไงก็ได้
ใช่
เนาะแต่ถ้าเกิดกลางแจ้งสนามฟุตบอลหรือวัด
ใช่ อยากเป็นตัวนี้นะ
เป็นลานวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ดีกว่า
ใช่มันกว้างอ่ะเน้นกว้างอ่ะหนูอยากเป็นตัวนี้
นะฮะ อันนี้ก็คือ15900อันนี้ 16900ผมก็ต้องขออภัยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไปบอกเขาว่า17900ตัวนี้ <laughs> ไปเพิ่มราคาให้อีกไม่รู้เขาซื้อ
เอาล่ะ
<laughs> นะฮะ
ส่วนมากจะมีคนโทรมาถามก่อนแล้วหนูก็จะบอกว่า 16,900
ถูกกว่านะฮะ ดีกว่า บางทีผมก็จำผิด นะบางทีผมก็ตอบอะไรผมจำผิดนะฮะ โทรมาถามที่ร้านได้เลย
ได้ค่ะ
นะเพราะผมจะปักเบอร์โทรปักรายละเอียดต่างๆไว้ใต้คลิปตลอดนะฮะทั้ง add ไลน์ add อะไรเนาะแล้วก็มีช่อง
ได้ค่ะ
E-Mart ด้วย
ใช่ค่ะ
E-Mart ก็จะรีวิวอยู่แล้ว
มีค่ะ
นะฮะผมจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเป็นช่องเลย
ได้ค่ะ
ก็ปกติถ้าเกิดดูช่องผมไม่จุใจมาดู E-Mart รายละเอียด
ได้ค่ะ
จะมีช่างเทคนิคใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ช่างเทคนิคจะบอกรายละเอียดเลยกี่วัตต์กี่อะไรกี่อะไรยังไงอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่แล้วบางทีสมมุติว่ามันเกิดอะไรพวกนี้เราก็โทรมาสอบถามกันก่อนว่าบางทีขนส่งมันอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็มีการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะทำได้นะคะ
ฮะ โอเคนะครับผมมาชมได้เลยนะฮะก็มีเยอะเนาะไอว่าก็มีอันนี้ผมลองไอว่าให้ดูก็หลายตัว
ใช่ค่ะ
นะฮะก็มีคนมา
แต่วันนี้ตอนนี้ก็หมดไปเยอะมากตอนนี้สินค้าก็หมดไปเยอะมาก
หมดไปเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับสงกรานต์ไหม เกี่ยวกับว่าส่งของไม่ทันร้านปิดอะไรไหมฮะ
ไม่คือก่อนสงกรานต์ลูกค้ามาซื้อกันเยอะไงคะ
เยอะ
มาหน้าร้านกันเยอะแล้วก็ส่งเนี่ยก็เยอะ
นี่ขนาดเขาห้ามเล่นน้ำนะ ยังเยอะขนาดนี้นี่ถ้าเกิดเขาให้จัดงานสงกรานต์เต็มที่นี่
หนูคิดว่าคงจะดีกว่านี้นะ
ไม่หมดไปแล้วเหรอ <laughs> เนาะ
หนูคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะ
เดี๋ยวรอปีใหม่ ไม่เป็นไร
เรารอกันต่อไป
รอกันต่อไปแต่ตอนนี้ก็ยังขายได้เนาะมีลูกค้าติดต่อมาเรื่อยๆนะ
ก็ มีลูกค้าติดต่อมาเรื่อยๆแต่มีลูกค้าถามว่าอยากเก็บเงินปลายทางอะไรแบบนั้นก็กลัวเนาะ
ฮะ เออ ใช่คือจริงๆแล้วขนส่งเขาไม่รับเลยเพราะมันหนักใช่ไหมฮะมันหนักเกินไปที่ขนส่งจะรับ
ไม่รับไม่รับมันหนักมันหนัก ใช่หนูก็ส่งพวกขนส่งที่เขาแบบรับตัวใหญ่ๆอ่ะแต่ส่งขนส่งกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่มายุ่งกับไม่มาเก็บเงินให้เพราะการเก็บเงินน่ะมันเหมือนเป็นการแบบมันต้องสร้างระบบขึ้นมา
นะฮะ อืม เก็บเงินใช่ เขาต้องรับผิดชอบอีกเขาต้องใช่ต้องรับผิดชอบในการไปเก็บเงินมา
ใช่เขาต้องรับผิดชอบ แต่หนูอยากให้เชื่อว่าถ้าเกิดเป็นร้านขายจริงๆอ่ะไม่มีใครโกงพี่
ฮะ
แต่ส่วนมากอ่ะที่เขาโกงกันคือแอบอ้างกันทำอะไรเฉย
เนาะ ใช่ถ้าติดต่อมาทางนี้เนาะ E-Mart เนี่ยไม่โกง
ๆใช่ ไม่โกงแน่นอนไม่มีการโกง
นะฮะแล้วก็ ไม่มีการให้โอนเงินมัดจำให้ของมาก่อน
ไม่ใช่หนูไม่ขโมยไม่นำมัดจำ
คือ สมมุติว่าอย่างตัวเนี้ยตอนเนี้ยของไม่มีแล้ว
ใช่
แต่ว่าโทรมาบอกก่อนว่าอยากได้ตัวนี้
ใช่
แล้วเดี๋ยวเจ๊จะบันทึกไว้
ใช่
ขอเบอร์โทรไว้แล้วของมาเดี๋ยวจะโทรกลับ
ใช่ ใช่
ไม่จำเป็นต้องโอนตังมัดจำมา
ไม่เอามัดจำไม่เอาค่ะเพราะว่าบางทีแบบ
นะฮะ เขาบอกไว้ก่อนได้ถ้าของมาโทรบอกหน่อยนะ
ใช่
อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดไม่เอาก็ไม่เป็นไรมีคนอื่นรอเอา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าเกิดหนูโทรกลับไปแล้วบอกว่ารอไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
<laughs> นะฮะ อ๋อพอดีตอนแรกมีเงินจองไว้
ค่ะ
ตอนนี้ ตอนอีกสักเดือนหนึ่งของมาแล้วโทรกลับไปก็บอกตายแล้วต้องจ่ายค่าเทอมลูก
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ไม่ว่ากันเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะเก็บตังค์
อ่าไว้ โอกาสหน้า
เดี๋ยวจะมีคนมาเอาก่อน
ใช่
<laughs> นะฮะ
การเก็บมัดจำเราลืมมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยระยะเวลามันยาวเราไม่เอาดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เนาะ เนาะเอาเป็นว่าขอเบอร์โทรไว้แล้วเราติดต่อกลับใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมฮะ
ถ้าเกิดหนูขอมัดจำนี่หนูรวยเลยนะ
อะ
<laughs> เพราะว่า
นะ
คนบอกว่ามัดจำอะบอกไม่เอาค่ะ
ใช่ครับก็รวยเลยฮะเขามัดจำมา100 คนเสร็จปุ๊บคุณลืมไป50 คนนี้ คุณก็รวยแบบว่าปิดร้านไปเลย <laughs> เนาะ
พี่การเสียชื่อเนี่ยมันทำมาหากินไม่ต่อไม่ได้นะคะพี่
ใช่ใช่ใช่ ความเชื่อถือสำคัญเนาะความเชื่อถือสำคัญแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ
ใช่
เพราะว่าคนล่ะคนสั่งของเพราะความเชื่อถือก็มีเนาะ
ใช่
บางทีคนที่มาดูคลิปผมอ่ะโทรศัพท์ผมอ่ะผมใช้โทรศัพท์อัดเสียงมันไม่ได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่ใช่
มันไม่แน่นอะไรหรอก แต่
ถ้าเกิดใครอยากมาฟังที่ร้านเลยอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าด้วยคนที่เชื่อไงฮะเชื่อว่าโอเคมันอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
15900นะฮะตัวนี้ถ้าสนใจโทรมาได้เลยผมจะปักทุกอย่างไว้ให้ใต้คลิปหมดเลยนะฮะแล้วก็สามารถเข้าไปที่ช่อง
ค่ะ
E-Mart ติดตามได้เลย
ได้ค่ะ
นะฮะโฆษณาช่องให้เลยนะฮะร้าน E-Mart แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วย
สินค้าทุกตัวเรามีประกันนะคุณพี่คะ
มีประกันด้วย
หนูเดี๋ยวหนูอ่ะจะแปะวอยแล้วหนูก็จะแปะเบอร์โทรของหนูไว้ที่ตัวเป็นส่วนใหญ่ให้ลูกค้า
อ่ะ เป็นที่ตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่จะมีเบอร์โทรหนูแปะไว้ให้เลยนะคะเพื่อให้ความชัดเจนกับลูกค้ามากที่สุด
อืม ก็คือได้เห็นเลยแปะไว้ตรงนี้ตรงนี้โชว์ได้เลย
ใช่หนูจะมีไอ้วอยดำๆหนู เนี่ยไหนวะ
ทุกตัวใช่ไหมฮะเนี่ยที่ส่งไปนะฮะ นี่คือของที่ส่งให้ลูกค้า
หนูจะแปะทุกตัวตอนนี้ยังไม่ได้แปะแต่พอเรา test สินค้าแล้วเราจะแปะเพื่อให้ลูกค้าแบบ
นี่ไงใช่วอยไหม
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหนู
นี่ขนส่ง
อ้วนพี่เอาวอยร้านที่ไหนไอ้เบอร์โทรร้านอ่ะ เนี่ย หน
มีคนเขาอยากผ่อนเหมือนกันนะ
ูจะมี โอ้หนูอ่ะไม่รู้จะทำยังไงไง
เขาถามไหมโทรมาเนาะผ่อนกับบัตร
ถามกัน บัตรจะได้
ถ้าเกิดมารูดบัตรเครดิตเนี่ยที่นี่ตอนนี้รับบัตรเครดิต
ผ่อนได้ รับบัตรเครดิต
ก็ผ่อนกับระบบบัตรเครดิตเอาเนาะแต่ที่ร้านไม่ผ่อนเนาะ
ได้แต่ถ้าเกิด บัตรประชาชนไปเดี๋ยวหนูทำไม่เป็นไง
เนาะอ๋อนี่นะฮะ
เนี่ยหนูมีอย่างนี้ให้
ขอบคุณมากเลยฮะกลับหัวด้วย
อ้าวจริงป่ะคะอ้าวพี่คะ
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ผมแซวเล่นๆนะฮะแซว
เนี่ยหนูมีอย่างนี้ให้เลยหนู
เล่นๆนะ โอ้โหนี่แปะไว้ที่นู่น
แปะทุกตัวเพราะว่าเผื่อว่าในภายภาคหน้า ทำนำบัตรหายอะไรไม่จะได้โทรติดต่อร้านได้
ก็คือแปะไว้กับตัวเครื่องเลยนะฮะ
ใช่ใช่เราจะไม่มีการแบบหนีหรือใดทั้งสิ้น
ฮะ
เราดูแลหมดมีอะไรก็มาหาที่ร้าน
โอ้โห ถ้าหนีรับรองว่าเก็บของไม่ทันนะฮะเพราะในนู้นอีกตรงนี้อีกตรงนี้เก็บของไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันค่ะไม่หนีแน่นอนค่ะ
โอเคนี่นะฮะ ขอบคุณมากนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาถ่ายให้ชมเลยนะฮะ2ตัวนี้เต็มที่เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นพี่มาไม่ทันเนาะ
ใช่
หนูจัดโปรตัวนี้ไปหมดละ199 บาท
โอ้โห199 บาทเรียบร้อย
หมดไปแล้วนะคะ
หมดแล้วครับก่อนจัดโปรเลยไม่รู้8อะไรนะกี่ร้อย500หรือ800นะ
หมดแล
หมดแล้ว
้วหมดแล้วก็เลยมาจัดโปรตัวนี้ในร้าน
ใช่ไหม
E-Mart เล่นๆ199นี่คือลูกค้าสั่งหมดแล้วนะคะ
ก็เลยหมดไปแล้ว เสียใจด้วยนะฮะ
เสียงดีมากเลยนะพี่
แล้วเมื่อไหร่จะจัดโปรตรงนี้สัก599 เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่
หนูว่า หนูตายแน่เลย
ตอนนี้ E-Mart 2 ล้านวิวเดี๋ยวสัก4 ล้านวิวเดี๋ยวเรามาใหม่นะฮะตอนนี้มัน 3 ล้านกว่าแล้วเนาะ
ได้ค่ะ จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหแบบตัวนี้ก็ดูไป400,000
โอ้
500,000แล้วตัวนี้นะฮะ
ใช่ไหมคะ เราจะพยายามหาที่โอเคมา
นะฮะ
นะคะ
ผมก็ดีใจนะฮะได้เป็นสื่อได้แพร่อะไรนะเป็นตัวกลางในการแนะนำสินค้าเนาะมาพามาชมสินค้า
ค่ะ
เนาะแล้วก็ถ้าเกิดถูกใจนะฮะไปชมร้าน E-Mart ด้วยนะ
แต่ลกเป็นเรื่องปกตินะ
เป็น เรื่องปกติฮะเป็นเรื่องปกติเดินสะดุดเป็นเรื่องปกติ
ไม่เคยเอี่ยมได้นะคะ
นะฮะอันนี้ก็รอเขามาเอาเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขนส่งจะมารับเนี่ยค่ะเนี่ยหนูส่งจริงๆเนี่ยคนเตรียมตัวแล้วเนี่ยเขา
นี่ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวนี้ค่ะเนี่ยเตรียมตัวจะส่งเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็จะส่งแล้ว
เนี่ยคือแกะออกมาเต็มตัว
อันนี้ยังมี อีก50กว่าตัวนะ
ค่ะเต็มตัวเอาออกมาเพื่อจะเทสแล้วก็จะส่งให้ลูกค้า
ใครดูคลิปแล้วก็ รีบโทรมาฮะอีก50ตัวเอง ฮะ
ใช่เดี๋ยวก็จะมีมาใหม่อีก
ที่บางคนว่า50ตัวเยอะมันนิดเดียวนะฮะเพราะว่าขายเป็นพันๆตัวแล้วนะ <laughs> อย่าเป็นทำเป็นเล่นไป50ตัวบอกว่าโอ้โห50ตัวเชียวเหรอ50ตัวนี้มันแวบเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
นะฮะ
แป๊บเดียวค่ะ
50 สายเท่านั้นนะ
ค่ะ
นี่นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ